ใหม่เนี่ยมันต้องดีกว่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่
สเปคมันไม่เหมือนกันครับของใหม่เดี๋ยวนี้คือคนที่ทำมาเนี่ย
สเปคไม่เนี่ย
ต้นทุนมันต่ำแล้วก็กำไรมันสูงครับแต่ว่าคุณภาพมันมันมันไม่เหมือนกับของเก่า
ครับ อืมบางอย่างของเก่านี่ของใหม่นี่ยังหา พวกวัสดุชิ้นงานนี่คือไม่ได้แล้วไม่มีแล้วประมาณนั้น
ครับเพราะว่าของเก่านี้มันเป็นวัสดุเดิมๆที่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วต้องหาได้มาจากของเก่าอย่างพวกชุดเก่าๆเนี่ย
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมมา อัปเดตจักรยานมือสองนะครับโกดังจักรยานมือสองนะครับ แถวราชพฤกษ์นะครับผมราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์นะครับผมก็เป็น คลิปที่แล้วก็เคยมาอยู่แล้วนะครับผมเคยมาแล้วแต่ตอนนี้มาอัปเดตจักรยานแต่ตอนนี้ฝั่งนี้ทางทางร้านมูฟมาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับผม มาอยู่ที่ สังเกตง่ายๆนะ เรียนมวยไทยนะครับผมนี่ครับ เรียนมวยไทย สอนมวยไทยนะครับผม ก็เขาเรียกว่าอะไรมูฟมาอยู่ฝั่งนี้หมดแล้วนะครับผมก็มีจักรยาน ให้เราแนะนำ กันพอสมควรนะครับ อ่ะงั้นสวัสดีครับพี่สวัสดีครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ธุรกิจเป็นไงบ้าง
ช่วงนี้จักรยานก็อาจจะไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่ว่าก็พออยู่ได้นะครับ
พออยู่ได้เนาะ
ครับ
แล้วตอนนี้เห็น ก่อนผมตกใจหมดเลยแต่ก่อนมันอยู่ฝั่งโน้นแต่มูมาอยู่ฝั่งนี้หมดแล้วใช่ไหม
ครับ
ก็ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้หมดแล้วก็ก็ยังมีจักรยานดีๆเหมือนกับว่าให้คำแนะนำได้อยู่แล้วนะครับผมก็มีเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับผมก็ ตอนนี้มีอะไรมาใหม่ยังไงบ้างครับเฮีย
ก็ตอนนี้ก็คือเราปรับภูมิทัศน์ใหม่นะครับเพราะว่ามันจะเวลารถมาจากทางพระรามห้าจะเห็นได้ชัดนะครับ
อ่า
ว่าจักรยานจะเลื่อนมาติดถนนใหญ่เลยแล้วก็
ครับ อ๋อ
มีจักรยานใหม่ๆเข้ามาก็จะเป็นจักรยานพวกอ่าไฮบริดนะครับเนี่ย
ไฮบริด
เป็นพวกนี้ครับเป็นพวก ดิสน้ำมันนะครับเป็นพวกดิสน้ำมัน
อ่าเป็นดิสนะครับผม
ดิสน้ำมันนะครับแล้วก็ราคานี่ก็คือตอนนี้ก็ปรับราคาเรียกว่าขายคล้ายๆราคาส่งหรือขายราคาถูกครับ
ครับผมก็ไม่ได้แบบว่าราคาราคาแพงไม่เคยราคาแรงนะครับก็คือสามารถที่แบบว่าพูดคุยราคาต่อรองกันได้ประมาณนั้นนะครับผม
ได้ครับ อย่างจักรยานพวกพับพวกมีเกียร์มันเนี่ยกะจากราคา สองพัน กว่าบาทตอนนี้เราก็ขายประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน เนี่ยสวยๆนะ
พันเก้า
ย่อยก็ไม่แพงนะครับ
อ่าครับผม
สามารถเลือกได้
ครับ
จักรยาน cruiser ได้มีหลายรูปแบบ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม ก็มีหลายตอนตัวนี้มันน่าจะ กี่เกียร์หกเกียร์
หก speed ครับ
หก speed เนาะ
เป็นไฮบริด
ไฮบริด อันนี้ก็จะเป็นจักรยานพับอ่า อ่าเอามาโชว์เลยนะ <laughs> ตัวพวกนี้พวกนี้เขาเป็นประมาณแบบเน้นปั่นแบบ ชิลๆสบายๆสวยงามเท่อะไรเงี้ย
ครับผม ทรงวินเทจนะครับอ่าเท่ๆ
หรือว่าเอาไปประดับร้านเอาไปตกแต่งร้าน
ใช่ไปตกแต่งได้ขี่ได้ด้วย
ได้ ได้ด้วยนะครับผม ตัวนี้ ราคาเท่ากันไหม
พวกนี้ก็ราคาอยู่ประมาณนั่นแหละเท่ากันสอง สองพันปลายๆนะครับสองพันเก้าสองพันแปด
สองพันแปดอ๋อประมาณนี้ สองพันเก้า สองพันแปดนะครับผมแต่ถ้าเกิดจักรยานพับนี่ก็
เริ่มเริ่มเริ่มต้นในพันพันแปดครับ
ประมาณ พันแปด อ่า
พวกยี่ห้อนี้พวกลัมโบกินี่พวกนี้ก็เนี่ย
อ่า
พวกนี้เป็นยี่ห้อพวกนี้ก็ ตามในเน็ตเนี่ยก็ขายกันสามพันกว่าบาทที่นี่ก็ไม่ถึงที่นี่ก็ประมาณสองพันเก้า
ครับ
สามพันนะครับพับได้
สองพันเก้า สามพัน
ครับ
ก็คือ มีโช้คในตัวมีเกียร์มีอะไรเรียบร้อย
มีโช้คนะครับ ปรับได้ พวกนี้ก็โรเวอร์
โรเวอร์นี
โรเวอร์นี่เป็นแบรนด์ดังของอังกฤษนะครับ
่ ครับผม อ่า
พับง่ายสะดวก
พับง่ายสะดวกพกพาไปไหนมาไหนได้ง่ายเลย
ครับผม พับได้
อ่าขึ้นรถอ่าเก๋งรถกระบะอะไรเงี้ยก็ได้เลยนะผม
ใส่ใส่ท้ายก็ได้เลยครับ
ใส่ท้ายได้เลย
ใส่กระโปรงรถได้
อ่าพับง่ายมาก เจ๋งไหมล่ะชอบแบบไหนคันไหนไงก็เดี๋ยวรบกวนแคปหน้าจอแล้วก็ทักไลน์มาที่เฮียได้เลยนะครับผมก็จะ มารับเอง หรือว่าจะมีบริการจัดส่งให้ก็ได้แล้วแต่
ครับก็ได้ครับ
แล้วแต่ชอบ มีหลายแบบนะครับผม เดี๋ยววันนี้แบบ เดินแบบทั่วๆกันเลยดีกว่านะครับผม อันนี้เมื่อกี้เราไปจากจักรยานพับไปแล้ว จักรยานพับไปแล้วเราเอ่อมาดูทัวริงไหม
จักรยานทัวริงครับทัวริง
หรือว่ามันมีตัวไหนบ้างครับเฮีย
แม่บ้าน พวกนี้นะครับ
มินิอ่า
ทัวริง
มินิเนาะ
เป็นจักรยานแม่บ้าน
อ๋อจักรยานแม่บ้าน นี่จักรยานแม่บ้านเลย
ครับจักรยานแม่บ้าน
จักรยานแม่บ้านเป็นเกียร์แล้วมีตะแกรง
ครับเป็นอลูมิเนียม มีหก speed ครับมีตะกร้าสเตนเลส
มีหก speed มีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์เนาะแล้วแต่แล้วแต่ชอบ ชอบแบบมีตะแกรงหลังมีตะแกรงหน้าก็แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหนยังไงครับ
ครับก็มี
ราคา
พวกนี้ราคา สองพัน กว่าบาทนะครับ
สองพันกว่าบาทนะ
ครับเป็นจักรยานออกกำลังกายก็ได้ไปซื้อกับข้าวก็ได้นะครับเป็นแม่บ้านจักรยานผู้หญิงผู้ชายขี่ได้หมด
อันนี้ ครับ ขี่ได้หมดเลย
ครับ
สีสันสวยสดใส อ๋อเป็นแบบว่ามือบิดไปเลยเกียร์มือบิดหก
ครับหก speed
speed อืม มีหลายตัวเนาะ
และพวกนี้ก็จักรยานเด็ก
อันนี้จักรยานเด็ก
ครับจักรยานเด็กก็ผู้ใหญ่ก็ขี่ได้ความแข็งแรงคงทนในเด็กเล็กขี่ได้
ครับ ก็มีหลายแบบหลายสไตล์แล้วแต่ชอบแบบไหนยังไงนะครับผม
เป็นย่อก็มีนะครับจักรยานเด็กหลุยการนัวเป็นอลูมิเนียมเป็นเหล็ก
จากเด็กๆเนี่ยคือถ้าเกิดเรายังไม่มั่นใจว่าเขาจะปั่นหรือไม่ปั่นเนี่ยซื้อไปลองไปก่อนเนาะ
ได้ครับก็มีล้อข้างให้ด้วยครับ
ลองไป ลองข้างให้ด้วย
ล้อข้างสำหรับคนที่หัดหัดขี่
หัดขี่เนาะ พวกเด็กๆเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับเฮีย
อ่าคันหนึ่งพันหกนะครับ
พันหก
สตาร์ทเริ่มต้นพันหก
อืม เมื่อกี้
พวกนี้เหล็กมันจะแข็งแรงทนทาน
ใช้งานได้แบบ จนจนโตนะครับ <laughs> ตัวนี้จนโตเลย นี่ก็จะเป็นทัวร์เอ่อแม่บ้าน
ครับก็จะเป็นทัวริงเสือภูเขาออกกำลังกายพวกนี้ก็หลักสตาร์ทขึ้นไปก็ห้าพันหกพันนะครับเป็นหมื่นก็มี
เป็นหมื่นก็มีแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่
นะครับ ครับ เพื่อพวก เบนชิใจแอนนะครับเฟล
ชุดขับ
ครับชุดขับก็เป็นของซิมาโน่ยี่สิบสี่
ชิมิโน่
speed นะครับ
ยี่สิบสี่ speed
มีหลาย group นะครับ groupset
ครับอืม แล้วแต่ชอบนะครับผมอันนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร touring
frame เป็น frame เป็นอลูมิเนียมตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับไฮบริด touring อ่าเป็นอลูมิเนียมแจน
อลูมิเนียม Giant fix ตัวนี้เป็น fix ใช่ไหมครับ คันนี้
คันนี้เป็นไฮบริดนะครับเป็นไฮบริด
ไฮบริดใช่ไหม
ครับตัวเป็นเสือภูเขา
อ๋อ
เสือภูเขานี่ตัวใหญ่ เบนชิ
โอ้เป็นชี่เลย
แล้วก็แจน
Giant ว้าว
ก็ทรงแปลกก็มีนะครับพวก
นี่ ที่นี่
เนี่ย จักรยาน cruiser นะครับ
ทีเซอร์
cruiser cruiser
สีนี่สีเขียวเขียวเขียวแก่ๆเนาะ
เขียวทหาร ครับสีเขียวทหาร
เขียวทหาร
อันนี้สีเดิมๆมาเลยนะครับ
สีเดิมๆเลยบอลนี้ไม่ต้องกลัวเจ็บตูดนะเนี่ย
ครับนั่งสบายกันเนี่ย แล้วขี่ไหลนิ่มเนี่ย
ครับ แต่ต้องบอกว่าตัวนี้มันมันมันไม่มีเกียร์เนาะแบบว่า
ไม่มีครับเป็นเรื่องพลิกเกียร์พลิกเกียร์
แบบว่าทัวร์ ฟิกเกียร์เท่ๆแบบ ปั่นที่ไหนนี่คือ
บ้านเรา เป็นเรื่องแบบบ้านเราก็เป็น ครับ
นี่มีเมื่อกี้สีเขียวเขียวแก่นี่นี่ก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมพาเดินให้ดูทั่วๆแล้วกันนะครับผม มีหลายแบบหลายคันเนาะ
ครับ
แล้วแต่ชอบแบบไหนยังไงก็คือย้ำนะครับผมย้ำนะใครที่ดูอยู่ตอนนี้ก็คือชอบคันไหนก็คือแคปหน้าจอแล้วก็ทักทักไลน์ไปที่เฮียได้เลยแล้วก็คุยราคากับเฮียได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันมีหลายแบบ
ครับ ศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่งนะครับ ไอ ดี ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดเจ็ด ศูนย์เก้าเก้าเก้านะครับ
ครับผมเดี๋ยวว่าผมจะทิ้งแปะไว้ที่คลิปแล้วก็ใต้คลิปได้ด้วยนะครับผม อืม
แล้วพวกอุปกรณ์พวกพวกบริการหลังการขายพวกนี้นะครับ
ครับ
เออรับซ่อมจักรยานทุกชนิดนะครับเนี่ย
อ๋อรับซ่อมด้วย
ครับ ซ่อมบริการซ่อมฟรีก็มา
เห็นบอกว่าครั้งที่แล้วนี่คือมีมีซ่อมมี turn ได้ด้วยใช่ไหม
อ่ะ turn ครับ turn ด้วย
มี turn turn ได้ด้วย
มี turn ได้ด้วย
อันนี้ช่างใหญ่ช่างใหญ่
ช่างใหญ่อะไรช่างใหญ่
ก็คือมีอุปกรณ์ของพร้อมครบ คอยนี่ครับ
ครับล้อ
ไม่ต้องไม่กลัวเลยว่ากลัว
อะไรเปลี่ยนนี่ครบชุดเลยนะครับเป็น
ไม่มีอะไรนะครับผมมีทุกไซส์ทุกขนาดมีทุกเบอร์
ล้อสิบหกล้อยี่สิบล้อยี่สิบสองมีทุกอย่างครับ
เฮียสั่งมาครบทุกอย่างเลย แล้ว พวกที่แขวนๆอยู่นี่แหละครับเฮีย
พวกแฟนๆนี่ก็เป็นอ่า
ทัวริง
มีทุกรูปแบบทัวริงนะครับเป็นไฮบริดเป็น มินิ
ตัวนี้มันแปลกตรงที่ว่า ข้างหน้ามันเป็นโช้คเหรอครับหรือว่าอะไร
ครับหน้าเป็นโช้ค
อ๋อ
ตัวนี้เป็นเสือภูเขา
เสือภูเขาใช่ไหมแต่เป็นโช้คเดียว
เป็นโช้คหน้าคู่โช้คมันแปลกมันมันมันดีไซน์มันออกมาหลายอย่างตัวนี้ก็หลุย
อ่ะฮะ อืม
รถมันพื้นที่มันน้อยนะครับรถมันเยอะก็ต้องแฝงบ้างครับ
ใช่ใช่มันผมว่ามันสะดุดตานะเพราะว่า มันมันทำให้เห็นว่าอุ้ยมันมีแบบขอบแบบนี้บางทีวางๆอยู่แล้วมันมองมองไม่ออกไม่เห็นอันนี้ก็จะเป็นจักรยานเด็ก
ครับจักรยานเด็ก
โอ้ ใครที่กำลังหาจักรยานให้กับลูกก็แวะกันเข้ามาได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจเป็นแบบว่าจักรยานแบบว่า เออ เขาเรียกอะไร เอาไปขายต่อ
ครับขายส่ง
ขายส่ง
ครับที่นี่มีบริการขายส่งนะครับ
ขายส่งได้ด้วย
ทักเซ็ตมาได้เลยนะครับ
ทักมาได้เลย
แล้วก็มีบริการส่งแล้วก็มาคัดมาเลือกได้เลยนะครับ
อ๋อก็จะมีของลงมาทยอยลงมาเรื่อยๆแล้วแต่
ครับราคาก็เป็นวอลลุ่มเลยอย่างในกองเนี่ยก็สามารถ ตัดเป็นเป็นกองยกกองไปได้ครับ
ตัดยกกองได้เลย อ๋อก็คือมีหลากหลายแบบ แล้วแต่ให้เราเลือกแล้วกันนะครับผมเพราะว่า มันก็มันก็เยอะนะ มันเยอะมาก
จักรยานญี่ปุ่นนี่มันก็แข็งแรงนะครับแล้วก็การใช้งานเนี่ยเราซื้อไปเนี่ยก็มันเหมือนกับว่า ยืมขี่นะครับเพราะว่าเราซื้อไปราคา สองพัน เนี่ยเราจะออกตัวในราคา สองพัน สองพันสองร้อย ก็ยังได้เลยครับเพียงแต่เรารักษาดีๆ
ครับ อ๋อมันแล้วพวกของพวกนี้มันเทียบกันได้ไหมอย่างเช่นของใหม่กับของเก่ามาตั้งกันไงครับ
ของคือพวกของเก่ามือสองมันมันเป็นสินค้าเป็นนำเข้านะครับของมันเนี่ยอย่างเป็นพวกมือเหล็กก็เป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นเหล็กเหล็กเหล็กพวกเหล็กพวกนี้เขาร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างตะกร้าพวกนี้ครับตะกร้าเนี่ยคือสเปคเข้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เหมือนกับรถที่ว่ารถใหม่ๆเนี่ยคือ
ครับ บางทีเขาอาจจะชุบหรือว่าอะไรประมาณนั้น
อุปกรณ์ใช่อุป อุปกรณ์เหล็กมันไม่ทนทานนะครับ
อ๋อคือ เพราะว่ามันมีมีมีคอมบางคอมเมนต์เขาบอกว่าของใหม่กับของเก่ามันจะไปเทียบกันได้ไงของ